สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่นะครับที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการหาเงินฟรีนะครับผมนะแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมได้เงินนั่นเองนะเป็นแอปเกี่ยวกับประมาณว่าเป็นเกม PopStar นะครับผมนั่นคือเป็นการ ติ๊กถูกนะที่สีที่เหมือนกันแล้วก็ทำลายมันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคนก็จะทราบนะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับก็ดูที่หน้าปกคลิปก็น่าจะรู้หน้าตาของเกมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าแอปนี้นะครับสามารถทำเงินได้อย่างไรแล้วก็มีช่องทางการถอนเงินช่องทางไหนบ้างแล้วก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ channel แห่งการ สร้างรายได้ฟรีนะครับแนะนำช่องทางการสร้างรายได้แบบฟรีแล้วก็เกี่ยวกับงานออนไลน์นะบางทีมันมีการลงทุนบ้างแต่ว่าอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละคนนะครับที่จะลงทุนอย่างเช่นไอเดียหาเงินนะครับด้วยการเปิดร้านชาไข่มุกพวกนี้อ่ะเราก็ต้องลงทุนด้วยนะแต่ว่ามันก็มีไอเดียเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ด้วยนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับแอปหาเงินฟรีเกี่ยวกับการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับอ่าก็มากมายนะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการหาเงินนะครับก็มาติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้หาแล้วก็ได้เจอในส่วนของแอปใหม่นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมนะส่วนใหญ่หลังๆมานี้มีแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมทั้งสิ้นนะแอปการเล่นเกมแล้วก็ได้เงินนะครับส่วน Bitcoin นั้นก็คือเกี่ยวกับการดู โฆษณาเกี่ยวกับการดูไม่ใช่โฆษณาเกี่ยวกับการดู เว็บไซต์ของคนอื่นแล้วก็ได้รับเหรียญนั่นเองนะครับคือการดู ad นั่นเองเนาะโอเคนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการหาเงินฟรีกันนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันในคลิปนี้มีชื่อว่า Happy PopStar นะครับผมนะก็เป็นแอปหนึ่งที่ตอนนี้โอ้โหมียอดดาวน์โหลดสูงทุกคนนะอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็พื้นที่ติดตั้งเพียงแค่หนึ่งเพียงแค่ยี่สิบเก้าเมกะไบต์เองนะครับก็เราก็กดติดตั้งเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวนิดหนึ่งนะครับโอ้โหได้เยอะมากทุกคนนะรีวิวนะครับจากห้าดาวนะได้ สี่จุดแปด ดาวเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้นะแล้วก็มีคนให้รีวิวไม่ใช่น้อยทุกคนนะประมาณ ห้าพัน กว่าคนเลยนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่สามารถที่จะ ลองเล่นได้เลยนะเพราะว่ามีรีวิวคนเล่นแล้วก็ดีมากทุกคนนะอันนี้คือมีคนให้รีวิวมานี่ทุกคนนะ แอปนี้ถอนได้จริงแต่ใช้เวลาสะสมเยอะได้เหรียญน้อยไปหน่อยค่ะถึงจะสมัคร X คูณสองเท่าได้มากกว่านี้จะกลับมาให้ห้าดาวนะครับ แอปนี้เล่นง่ายได้เงินจริงเล่นแค่เล่นเกมแล้วก็ดูโฆษณานะถอนขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทเองนะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ เกมนี้ถอนเงินออกมาได้จริงค่ะถ้ามีเวลาว่างก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับได้ ได้เลยแต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับอันนี้คือก็ประมาณว่าได้เงินจริงแต่ใช้เวลานานหน่อยนะในสองเกมนี้นะขออนุญาตทั้งสามท่านได้ที่เอ่ยในส่วนคลิปนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการเปิดแอปนี้เลยนะครับ อ่าเราก็เปิดเลยนะอ่าผมเปิดแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ กดคำว่าเล่นนะครับนี่ทุกคนนะเล่นปั๊บเลยโอเคมันเด้งมา <laughs> เดี๋ยวผมจะกดเปิดเลยแล้วกันเนาะมันเด้งมาเองเมื่อกี้นะครับ นี่ทุกคนนะ พอเราเปิดมาแล้วนะครับก็อยู่ในส่วนเกม PopStar นี่ทุกคนนะชื่อว่าเกม PopStar นะครับ โอ้ผมเปลี่ยนเสียงก่อนนะอ่านี่ทุกคนนะคิดว่าหลายๆคนนะเคยเล่นแอปสไตล์นี้นะครับ อ่ะมันขึ้น ad มานะครับก็ปิดไปเลยนะหลายๆคนน่าจะเคยเล่นแอปสไตล์นี้คือการจำกัดสีนะกดเข้าไปอ่ะ ได้รับมาอยู่ที่หนึ่งหกห้าแปดศูนย์กดยินดีรับนะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดตรงนี้ไปเขาก็จะบอกว่าเราสามารถถอนเงินได้เท่าไหร่นะซึ่งการถอนเงินสีเขียวนั้น นะครับสามารถถอนได้ตั้งแต่หนึ่งสิบบาทนะครับ แล้วก็ สูงสุดที่หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเงินสีเขียวตรงเนี้ย เราจะถอนได้นะก็ต่อเมื่อเราทำภารกิจเหล่านี้สำเร็จนะก็คือมันเหมือนกับแอปนี้ทุกคนนะมันคล้ายกันเลยนะ มันคล้ายกับนี่ทุกคนนะแอปเหล่านี้มันเหมือนกันเลยนะ ในส่วนของแอปนี้น่าจะเป็นแอปในค่ายเดียวกันเนาะของเขานะครับตรงนี้นะคือ สาม เอ็ม บี Team นะครับผมโอเคก็ผมคิดว่าเงินสีเขียวนี้ไม่ต้องไปหานะเพราะว่ามันมันยากนะมันไม่ได้หรอกผมคิดว่าเนาะแต่ว่าผมแนะนำให้เราไปหาในส่วนเงินสีเหลืองตรงนี้นะครับอ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ไปทำการล็อกอินก่อนนะครับอ่าแล้วก็มีเมนูล็อกอินหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะ น่าจะมีเมนูล็อกอินนะครับอ่ะไม่พอแสดงว่าไม่มีเมนูล็อกอินนะ ไม่มีเมนูให้เราอ่าล็อกอินเข้าสู่ระบบนะแค่เราสมัครแค่เราดาวน์โหลดมานะครับเราก็สามารถที่จะอ่าเล่นได้เลยนะครับอันนี้คือเมนูการเชิญเพื่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าการใส่รหัสเชิญกันดีกว่าเพราะว่าผมหาแล้วในส่วนของ การที่เราจะล็อกอินมันไม่มีนะครับก็ให้เราไปที่กิจกรรมนะมาใส่รหัสเชิญก่อนดีกว่านะเช็คอินอ่ะมาที่เช็คอินทุกคนนะ อ่าเช็คอินก่อนอันนี้คือเรามารับเหรียญฟรีๆก่อนนะแล้วก็มาที่การเชิญนะครับแล้วก็ใส่รหัสเชิญนะตรงนี้ทุกคนนะที่คำว่ากรอกรหัสเชิญเพื่อรับรางวัลนะครับคุณใส่ไปคุณจะได้รับอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนด้วยกันนะแต่ว่าเป็นห้าร้อยคะแนนของเงินสีเขียวนะครับ อ่านี่ทุกคนนะเงินสีเขียวนะก็เมื่อคุณใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับก็อันนี้คือเป็นแบบนี้ทุกคนนะเล่นไปนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่ในด่านที่สองพอเราเล่นจบตา เราก็จะได้สุ่มในส่วนของเงินเอ่อเหรียญสีเหลืองนะซึ่งเหรียญสีเหลืองนี้เอาไว้ในการถอนเงินนะที่เราจะเอาไว้ถอนเงินก็คือเราสะสมเหรียญสีเหลืองนะบางคนเล่นนะประมาณหนึ่งสัปดาห์นะก็สามารถถอนได้สิบบาทนะคือโดยที่เขาไม่ได้เชิญเพื่อนนะก็แล้วแต่เราว่าเรามีเทคนิคยังไงนะครับมันมีช่องทางการเชิญเพื่อนด้วยถ้าเราทำในส่วนของช่องทางการเชิญเพื่อนด้วยเราก็จะสามารถหรือมีโอกาสในการถอนเงินได้เร็วกว่านะครับตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะกดคำว่ารับรับทันทีแล้วก็มาดูกันว่าผมจะได้รับไปกี่เหรียญกันนะครับ โอเคทุกคนนะปรากฏว่าผมได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้นะก็เราก็เล่นเกมต่อได้เลยนะครับอ่าเล่นแบบนี้ทุกคนนะ มันเป็นเกมที่ใช้ในส่วนของทักษะในการกระบวนการวางแผนแล้วก็คิด อันนี้คือเขาจะให้รางวัลเป็นในส่วนของ อ่าสีเขียวนะ ก็ผมไม่ผมไม่ผมไม่เปิดนะ อ่าในส่วนสีเขียวผมไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะ ผมจะรับเพียงแค่ สีเหลืองนะครับ อ่าแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะกดรับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนั่นได้มาต่ออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองเหรียญด้วยกัน ถ้าเราอยากได้สองเท่าเราก็กดตรงนี้ไปนะครับผมนะ ก็ผมไม่กดรับนะครับ อันนี้ก็เอาโหเสียดายเมื่อกี้ผมกดผิดในส่วนสีแดงไปเมื่อกี้นะ โอเคเรียบร้อยทุกคนนะก็ มันก็ทำลายเองเพราะว่าเราเล่นในส่วนของการกดเมื่อกี้ไม่หมดนะ ตอนนี้ผมก็ได้ลุ้นรับเหรียญต่อนะ ก็ให้เรากดต่อนะครับด้วยการรับชมวิดีโอนะครับหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะได้รับไปกี่เหรียญก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะ ปรากฏว่าได้รับมาอยู่ที่ห้าสิบสี่เหรียญเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อนะครับผม ตอนนี้ก็เอาอันนี้แล้วก็ผมวางแผนโอ้เสียดายเมื่อกี้นะครับ พลาดพลาดพลาดผมพลาดไปเมื่อกี้ อันนี้แบบนี้ไหม โอ้ได้มาอีกแล้วนะครับ ก็รับต่อเลยทุกคนนะ ถ้าหากเราเล่นเกมไปแล้วก็ขึ้นแบบนี้ให้เราพยายามรับไป เพราะว่าอันนี้คือหนึ่งทางที่เราสามารถที่จะหาเหรียญแล้วก็หาเงินได้นะครับผมนะ ตรงนี้เราก็ต้องพยายามรับนะ กดรับไปได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่หกสิบสี่เหรียญแล้วก็มีกล่องปริศนานะครับ มันกำลังขึ้นไปลอยอยู่กดเข้าไปนะครับ กล่องนี้ก็คือเป็นหีบสมบัตินะ หีบนำโชคนะ ก็คือถ้าเราจะเปิดเราก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอ แล้วก็มาเปิดดูกันว่าเราจะได้อะไรในส่วนของหีบนำโชคนี้นะครับ โอเค ทุกคนนะผมได้รับเป็นเหรียญมาห้าสิบสามเหรียญด้วยกันนะครับ เมื่อกี้นะ โอเค แล้วก็เล่นเกมกันต่อนะครับ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย มันไม่ มันไม่วิ่งหรอ เมื่อกี้มันไม่วิ่งไปนะครับ อันนี้ก็ทำลายแบบนี้เลยนะครับผม รับไปทันทีต่อนะครับ เล่นเกมต่อทุกคน เล่นเกมต่อนะครับ อ่าอันนี้ก็พาร์ททุกคนนั้นเหลือสามอีกแล้วนะ ต่อมานะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปดูในส่วนของช่องทางต่อไปที่เราจะหาเหรียญกันนะครับ อันนี้มี ad ขึ้นเข้ามาเนาะ เราก็กด skip ไปวิดีโอนะ แล้วก็กดกากบาทปิดไปเลย มาที่ช่องทางกิจกรรมนะครับ ช่องทางนี้ก็คือการเช็คอินเมื่อกี้ที่เราเช็คอินไปก็จะได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นช่องทางที่สองที่เราจะหาเหรียญสีเหลืองนะ ก็เมื่อกี้เช็คอินไปแล้วรับไปหนึ่งร้อยเหรียญ พรุ่งนี้มาเช็คอินต่อจะได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ แล้วก็ต่อมาคือเป็นภารกิจนะ ภารกิจคือเป็นภารกิจรายวันนะครับ อันนี้ก็ได้รับมาแล้วสิบดาวนะครับ อันนี้ก็รับไปต่อนะผ่านด่านสำเร็จหนึ่งครั้ง แล้วก็ดูวิดีโอสองครั้งก็รับไปเลย ดูวิดีโอห้าครั้ง อันนี้รับไปในสองเหรียญสีเหลืองนะ แล้วก็เหลืออันสุดท้ายที่เรายังทำภารกิจไม่สำเร็จก็คือดูวิดีโอนะครับสิบครั้งด้วยกันนั่นเหลืออีกสี่ครั้งก็จะครบน่าจะได้อีกสามร้อยเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งต่อมาคือภารกิจของการเชิญหรือแชร์ลิงก์กดเชิญเลยตรงนี้ปั๊บเลยแล้วก็กดแชร์นะครับลิงก์ลิงก์ของเราไปที่ ช่องทางต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหาเงินฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพจของเราเองก็ไปเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ให้เราทำการใส่รหัสเชิญนี้นะครับ ก็คือว่า copy รหัสเชิญแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเราด้วยไม่งั้นทางระบบหรือทางแอปพลิเคชัน จะไม่ทราบว่าคนนั้นเป็นคนที่ใครเชิญเข้ามานะครับ ตรงนี้นะ โอเค เมื่อเราเชิญแล้วถ้าเราจะได้รับรางวัลนะอย่าลืมมากดรับรางวัลด้วยตรงนี้นะ มันจะขึ้นว่าให้เรากดรับรางวัลนะครับ ตรงนี้คือเป็นรางวัลเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน ถ้าเราไม่กดนะรางวัลจะไม่เข้าที่กระเป๋าหลักตรงนี้นะ เราต้องเข้าไปกดนั่นเองนะครับผมนะ การถอนเงินก็มากดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เลือกการถอนเงินได้ สิบ บาท ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ใส่เบอร์โทร True Money Wallet ของเรา สิบ หลัก แล้วก็กดผูกตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะครับมาแนะนำแอปพลิเคชันใหม่ที่มีชื่อว่า Happy PopStar เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองเล่นก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า การถอนเงินก็จะมาถึงเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปการสอนการถอนเงินให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ